มีหลายคนถามเข้ามาแวว่าจังไดคะ
อัน
ยายช่วงนี้จะออกงานดูคักเนาะยายเนาะกับคนโสดนะคะเนาะชีวิตอิสระคือหยังนี่อยากเฮ็ดหยังก็ได้เฮ็ดอยากไปไสก็ได้ไปอยากสวบหยังก็ได้สวบซ้ำบ่หนำบ่ได้คิดหาแนวอยู่ในสวบให้ผู้ใดมีแต่แลนไปหาสวบอยู่เฮียไม่ยหมานพวนแต่เป็นโสดมาบอกเลยว่าประหยัดขึ้นเยอะเพราะว่าไม่ค่อยได้ซื้อแนวอยู่ในสวบซ้ำบ่หนำเวลาไปซอกตู้เย็นไม่ยหมานเดี๋ยวน้อยกินกลับขึ้นมาเฮียนพร้อมและวันนี้ก็จะทำเมนูซอกตู้เย็นอีกแล้วไปทำกันเลยมื้อนี้ก็ว่าสิเฮ็ดแจ่วฮ้อนน้ำบริมจุ่มๆแซ่บๆแซ่บๆพอมีผักกับหมูที่หมักไว้ตั้งแต่มื้อที่เฮ็ดหมูกระทะผู้ละยายข่ากับหัวสิงไคมาซอยเป็นตอนหน่อยๆต้องปอแต่แปะเอาจอแอแจทำพิธีตั้งกระทะทองแดงเทจวกข่ากระเทียมหัวสิงไคแล้วก็หอมหัวแดงบะพริกแห้งกับใบมะกรูดลงไป
สับ ตั้ง สับ เอา ทำ แล้วก็ หัว
โปงเลงโปงเลงมาลงโปงเปงมาเลยปืบปับมาละปับแปบชงเชงชงเชงปิ่นไปปิ่นมาให้มันแหมทรงกินหอมเตี๋ยซะนางทวนทวนพอมันเป็นสีแหมๆจักน้อยแล้วก็กวดกลมระกวดกาตักขึ้นใส่จานพักไว้รอให้มันเย็นจักน้อยแล้วก็เทจวกลงไปในโถปั่นไหนที่มันฟงออกก็เก็บลงไปในโถปั่นให้มันเมิดเทจวกน้ำเปล่าลงไปจากอจอหนึ่งมันจะสิปั่นง่ายมุนตรุนตรุนตรายตรายปีนไปปีนมาให้มันมุนอุ่ยปุยช่วงนี้ก็สิมีขี้เพชรกับข้าวบางออกไปหาเลาะเล่นบางตามภาษาคนโสดแหละเนาะค่ะเนาะข่อยก็ยังเป็นข่อยขาดกันเกินคือกันนั่นแหละยายอย่าฝ่าเบื่อกันเด้อทำพิธีตั้งกระทะหินอ่อนคู่กายความบืบน้ำตาลมะพร้าวลงไป
ตอน ปัน ช่วง แต่ ใส่
น้ำมะขามเปียกลงไปเพิ่มความสมแขวจากสามตองลองมะขามเปียกนี่แนะนำให้ใส่น้ำมะขามเปียกสำเร็จรูปเนาะค่ะเนาะพอรสชาติมันจะสิคงที่ซีดน้ำปลาลงไปเพิ่มความเอ็มถึงใจไตพร้อมฟออีกจากสามตองลองหยุ่มเกียร์คุณแม่อาสาสมัครโมบายลงไปจากหยุ่มหนึ่งขั้นตอนนี้อย่าฝ่าเปิดแก๊สเนาะค่ะเนาะใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปก่อนจวกน้ำเปล่าลงไปจากอจอหนึ่งแล้วทำพิธีเปิดแก๊สบัดทีเนี้ยพอน้ำเริ่มฝนมาบุบบับแล้วคนมันตรุนตรุนตรายตรายตัวตาตัวตามาดูตัวตากดการกดการปีนไปปีนมาจนว่าน้ำตาละลายเคี่ยวไปเรื่อยๆจนว่าน้ำตาลเหนียวตุยๆจักน้อยพุ่นละเนาะค่ะเนาะพอส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วเราก็เทจวกเครื่องที่เฮาปั่นไว้ลงไปคนบึบบับบึบบับมาเลยปึ๊บปับมาละปับแปะปีนไปปีนมาส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเทียมกับสิปั่นละเอียดบางบ่ละเอียดบางนั่นแหละยายพอเวลาหยำมันจะสิมี
น้ำ สี เท กระเทียม
texture ธรรมศาสตร์บ่ได้สิ่งตาหน่อยเบิ่งน่ะแม่ยายกระเทียมก็เลยไปตอนคุลูคิรีคุลูคิรีผสมมาประมาณ3กลีบนี่ล่ะพอเคี่ยวได้ทีละกะซีเมื่อมาทีนี้เป็นจังได๋มีสอนมันโอเชบ่ได้กูดไปนี่ยายสอนบอกไม่โอเชเพราะว่าลืมใส่ผงชู
ธรรม ไม่ สัตว์
ผงชูลงไปตามใจชอบคนมันตรุนตรุนตรายตรายปีนไปปีนมาส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันซีมังแซ่บนัวแล้วกันว่าโอเซมีสอนนี่ไม่สอนให้ผ่านตักใส่ถ้วยเนาะเอาเจาะพร้อมเสิร์ฟได้เลยข้าวคั่วหอมๆลงไปจากบวงหนึ่งมาริมจิ้มจุ่มโซนที่เหลืออย่าเฝ้าใส่ข้าวคั่วเก็บไว้แต่สวบมือหลังก็ได้เนาะค่ะเนาะ
รอบ สัตว์ น้ำ วาน
มีซีใช้หน้าลงไปเพิ่มความหอมเตะซะนังทวนทวนปะแปะปะแปะมาละปะแปะปีนไปปีนมาส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเดี๋ยววัฒนแล้วลืมใส่น้องลูกนาวน้องลูกนาวดังจวกลงไปเพิ่มความหอมและความส้มแค้วลงไปจากหนึ่งเปียงเสร็จแล้วจ้าน้ำริมจิ้มจุ่มแจ่วฮ้อนปะตะแสบบ่นี่ยายนี่คือหมูหมักที่ไปซอกมาจากในตู้เย็นไข่ไก่ดังเปาะลงไปจากหน่วยหนึ่งหมูหมักก็เป็นหมูหมักที่เหลือจากที่มือเห็ดหมูกระทะผู้หลานเนาะค่ะเนาะพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้าแจ่วฮ้อนกับน้ำริมจิ้มจุ่มแซ่บๆกับผักต่างๆและต่างๆนานาชนิดที่ไปซอกมาจากในตู้เย็นน้ำซุปวันนี้ก็จะทำแบบง่ายๆเทจวกน้ำเปล่าลงไปกับใส่รสดีก้อนลงไปจากก้อนหนึ่งน้ำริมจิ้มจุ่มแจ่วฮ้อนลงไปจากสองตองล่องเพิ่มความเจ้มจน
คน บีบ เสร็จ และ ตอก ส่วนน้ำ ใส่น้ำ ใส่
ข่ากับหัวสิงไคซอยลงไปน้ำเนาะค่ะเนาะเพิ่มความหอมมะกรูดลงไปด้วยก็ดีนะยายแต่ว่าวันนี้ใบมะกรูดที่บ้านหมดระหว่างรอก่อคอมันแห้งก็หูบน้ำผลไม้เอื้อกลงไปเติมความสดชื่นก่
ใส่ใบมะ ใน
พอหม้อเริ่มฟดมาบุบบับแล้ว แล้วก็ใส่หมูหมักลงไปบัดทีเนี้ย ตามด้วยผักต่างๆ และต่างๆ นานาชนิด บ่ว่าสิเป็นคุณกาด บีคุณกาดลงไป เป็นตอนคลอแคลคูลูคิลีพอดีสวย ตามด้วยเห็ดอีหยังบุยาย ก็จั่งเห็ดปวกนี่แหละ หัวบานเห็ดหมูกุกมีกีกอยู่ แต่ยำดังกึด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 ดีค่ะ ปิดผักบุ้งลงไป ผักมื้อนี้ก็จะแม่นแน่นเอียดหลากหลายนานาชนิด ใส่ข้าวโพดกับเห็ดเข็มทองลงไปนำ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือผักคุณแพรวหอมๆ มื้อนี้ก็สิหอบทุกอย่างลงไปในกระทะต้มให้มันสุกแล้วจั่งสวบเทื่อเดียวเนาะค่ะเนาะ ในระหว่างรอวันนี้อากาศมันร้อน จะนั่งให้เหงื่อแตกซดๆ อยู่ทำไมล่ะ หูบน้ำผลไม้เอื้อกลงไปเติมความสดชื่น หม้อก็เริ่มฟดหมดบุบบับทุกอย่างสุกแล้ว มันเป็นตาแซ่บขนาดนี้จะนั่งทนหิวทำไมล่ะ ไปกินกันเลย เชิญสวบ ส่วนบึบส่วนบึบทุกอย่างมาใส่ลงจาน บ้ากาเอาตะเกียบสแตนเลสคีบ ย่านไฟมันดูดนะแม่ยาย ซดน้ำโกโก้ลงไป น้ำซุปมันเจ้มจน คล่องคออย่างแรง มีแฮงยาวๆ คีบซี้นหมูจุ่มกับน้ำริมจุ่มๆ แบบฉ่ำๆ สวบลงไปบัดทีเนี้ย สวบลงไปทีละหลายตอนมันเต็มปากเต็มคำดีค่ะ น้ำริมจิ้มจุ่มกับรสชาติซีซาซัวซาโซแซ่บโซนัว โอเช very good very much แล้วเบิ่งคำนี่นะยาย โมมลงไป มีคนอยากนำบ่นี่ยาย มาเด้อ มาสวบนำกัน เห็ดลวกผักลวกก็ยำดังกึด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 ดีดี นี่เนี่ยเหรอที่เขาเรียกว่าสวรรค์ทรงโปรด แต่สวบไปสวบมารู้สึกว่าเห็ดเข็มทองจะคาแข้วนะยาย ถึงจะคาแข้วยังไงก็ไม่หวั่น ก็เนี่ยมันแซ่บ ส่วนบุกกับน้ำริมจุ่มๆ แบบฉ่ำๆ ไปทำตามเด้อยาย ขอแนะนำ